นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญและเต็มไปด้วยความท้าทายสำหรับรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูลที่กำลังจะเข้ามาบริหารประเทศในเร็วๆนี้แต่สิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งคือการจัดตั้งคณะรัฐมนตรี ที่ต้องเร่งรีบให้ทันภายในเดือนนี้เพื่อเปิดทางใช้งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2568 ที่ยังเหลืออยู่และเตรียมพร้อมรับไม้ต่อด้วยงบประมาณปี 2569 ที่มีวงเงินมหาศาลกว่า 3.78 ล้านล้านบาทพร้อมงบกลางที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีสามารถบริหารได้รวมกว่า 1.23 แสนล้านบาท แต่ที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อถกเถียงคือ รัฐบาลชุดนี้ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่มีนโยบายกู้เงินเพิ่มเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นจุดที่หลายคนอาจสงสัยว่าจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างไรในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นนี้ รัฐบาลอนุทินเข้ามารับช่วงต่อในจังหวะที่งบประมาณปี 2568 กำลังจะสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน 2568 และปีงบประมาณ 2569 จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าขั้นตอนการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีมีความคืบหน้าอย่างมาก โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติของสมาชิกคณะรัฐมนตรีโดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สลค.ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในไม่เกิน1สัปดาห์ หากรัฐบาลใหม่สามารถแถลงนโยบายและประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกได้ทันภายในวันที่ 30 กันยายนนี้จะสามารถอนุมัติผูกพันงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจจากงบกลางปี 2568 ที่เหลืออยู่ประมาณ 26,000 ล้านบาท และสามารถเบิกจ่ายงบประมาณนี้ต่อเนื่องในปีงบประมาณ 2569 ได้ทันทีนอกจากนี้งบประมาณปี 2569 ที่ผ่านพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วมีวงเงินรวม 3.78 ล้านล้านบาท โดยมีงบกลางที่นายกรัฐมนตรีสามารถบริหารได้2ส่วนหลักคืองบกลางสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเร่งด่วน 98,000 ล้านบาทและงบกลางสำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจอีกกว่า 25,000 ล้านบาทรวมเป็นงบกลางที่อยู่ในอำนาจบริหารของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีกว่า 123,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามงบกลางสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินนั้นนายกรัฐมนตรีจะหารือกับสำนักงบประมาณเพื่อจัดสรรไว้สำหรับรับมือภัยพิบัติและสาธารณภัยปีละประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท ส่วนที่เหลือจะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในการอนุมัติโครงการต่างๆที่เสนอเข้ามาเพื่อพิจารณา เศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้มีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าคาดการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐบาลใหม่จึงมีบทบาทสำคัญในการพยุงเศรษฐกิจนอกจากนี้ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ซึ่งมีประสบการณ์ในกระทรวงการคลังและกรมสรรพากรจะเร่งคิดนโยบายทางการคลังเพิ่มเติมเพื่อออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพแหล่งข่าวระบุ ในเรื่องนโยบายการเงินนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันว่ารัฐบาลจะใช้งบประมาณที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่มีแผนกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้เกิดคำถามว่าการไม่กู้เงินเพิ่มจะเพียงพอหรือไม่ในการรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้น สำหรับงบประมาณปี 2570 รัฐบาลใหม่จะต้องเริ่มจัดทำกรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีแม้จะมีเวลาทำงานไม่มากเนื่องจากไทม์ไลน์การยุบสภาภายใน 4 เดือนแต่ก็ต้องเตรียมการอย่างรอบคอบโดยในช่วงปลายปีนายกรัฐมนตรีจะนัดหมายหน่วยงานเศรษฐกิจสำคัญ 4 แห่งได้แก่กระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.และสำนักงบประมาณมหารือกรอบงบประมาณปี 2570 ให้สอดคล้องกับแผนการคลังระยะปานกลาง 2569 ถึง 2572 ซึ่งจะต้องทบทวนใหม่ในเดือนธันวาคมนี้เนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจในปีนี้ชะลอตัวกว่า ที่คาดส่งผลกระทบต่อการจัดเก็บรายได้ของรัฐโดยตัวเลข 10 เดือนแรกต่ำกว่าเป้าหมายถึง 40,000 ล้านบาท อีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตาคือสถานการณ์หนี้สาธารณะที่ใกล้แตะเพดาน 70% ของ GDP เร็วกว่ากำหนดเดิมนายอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเพื่อทบทวนกรอบการคลังระยะปานกลางซึ่งอาจทำให้ต้องเร่งขยายเพดานหนี้สาธารณะเกินกว่า 70% จากเดิมที่คาดว่าจะถึงในปี 2572 ที่ระดับ 69.3% เนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการจัดเก็บรายได้ของรัฐต่ำกว่าคาดนี่คือโจทย์ใหญ่และความท้าทายสำคัญที่รัฐบาลชุดใหม่ต้องเผชิญ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมีความเห็นแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะในขณะที่รัฐบาลยืนยันไม่กู้เงินเพิ่มเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่สถานการณ์หนี้สาธารณะที่ใกล้เพดานและเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอาจทำให้การใช้งบประมาณที่มีอยู่เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพคุณคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายนี้ รัฐบาลควรยืดหยุ่นเรื่องการกู้เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรือควรยึดมั่นในวินัยการคลังอย่างเคร่งครัดแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ในมุมมองขององค์กรการเงินระหว่างประเทศ IMF ได้ออกมาเตือนและแนะนำให้ประเทศไทยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายภาครัฐและขยายพื้นที่ทางการคลังอย่างรอบคอบโดยไม่ควรขยายเพดานหนี้สาธารณะเกิน 70% ของ GDP พร้อมเสนอให้ลดรายจ่ายภาครัฐและเพิ่มรายได้เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและความน่าเชื่อถือของประเทศในระยะยาว สรุปแล้วรัฐบาลอนุทินกำลังเผชิญกับภารกิจที่หนักหน่วงในการบริหารงบประมาณและวางกรอบนโยบายเศรษฐกิจท่ามกลางข้อจำกัดทางการเงินและความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น การตัดสินใจในเรื่องการกู้เงินและการบริหารงบประมาณจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของรัฐบาลชุดนี้อย่างแท้จริงในอนาคตอันใกล้นี้